เนตรประสิทธิ์นะครับ แล้วก็พันตำรวจเอกพงษ์สวัสดิ์คุณมนทิชาชัยบานเชิญเลยครับ เจริญพรนะครับ เป็นอ่านดูเทียนชนวนนะครับ
และโบราณอายุได้เจ็ดร้อยกว่าปีประดิษฐานในวัดพระธาตุดอยเวา มีมาตั้งแต่หก
ไปเอาผ้าลองนั่งมาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านอาจารย์วิโรจน์ <laughs> พอดีเปียกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้เราได้เดินทางกันมาที่จังหวัดเชียงรายนะคะ วัดที่วัดพระธาตุดอยเวานะคะอำเภอเชียงแสนค่ะ เพื่อจะมา
ผิดค่ะนะแม่อำเภอแม่สายค่ะ
เอ่ออำเภอแม่สายจังหวัดอ่า
เอาเอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่ครับอำเภอช้าๆครับ
อำเภอแม่สาย อำเภอแม่สาย อ่า
จังหวัดเชียงราย
เชียงรายค่ะ นะคะแล้ว ในวันนี้เนี่ยนะคะที่วัดนะ พระธาตุดอยเวาเนี่ยนะคะ โดยท่านพระครู
ประยุทธ์เจติยานุการ
ประยุทธ์
ประยุทธ์
เจติยานุการค่ะ
อีกรอบครับ ประยุทธ์
ประยุทธ์
เจติ
เจติ
ยานุการ
ยานุการค่ะ
ข้าวเลย
ค่ะ เข้าไหมคะ
ข้าวเอาอีกรอบครับเอาคือคุณแม่พูดเลย
ค่ะ ประยุทธ์เจติยานุการค่ะท่านได้มา เป็นผู้ริเริ่ม และศรัทธาสาธุชนนะคะในการในการก่อสร้าง พระวิหาร ถวายแต่พระเจ้าทองทิพย์นะคะ ค่ะและหอระฆัง ของ ท่านครูบาบุญชุ่ม ค่ะนะคะซึ่งเป็นบุญใหญ่และเสร็จแล้วเราก็ได้มีการทอดกฐินนะคะค่ะ ในงานทอดกฐินในครั้งนี้ก็มีศรัทธาสาธุชนของชาวจังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สายนะคะได้มาร่วมบุญกันมากมายค่ะ จตุปัจจัยนี้ก็จะได้นำไปสร้างวิหารแล้วก็สร้างหอระฆังตามที่ได้กล่าวมานะคะ เนื่องจากสถานการณ์เรื่องโควิดในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้ ประชาชน ที่จะมาร่วมบุญกับเราเนี่ยนะคะซึ่งเคยมากมายนะคะวันนี้ก็น้อยไปนิดนึงอะนะคะค่ะแต่ก็ยังมีศรัทธาสาธุชนที่ท่านมุ่งมั่นในพุทธศาสนาก็ยังมาร่วมบุญกัน ไม่ได้นะ
เสียงมันเข้า
น้อง ตกลงเข้าต้องต่อเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ครับแม่
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงพระจะเข้ามาหมด
หรือว่าจะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ไหมหรือยังไง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนี้ค่ะแม่เดี๋ยวเขาบอก กำลังพูดสวยแล้วค่ะ
นี่ท่านท่านพ่อเนนมั้งเสียงพ่อเนน
ค่ะ
ท่านพ่อเนน
ไม่เสียงพ่อเนน
อ๋ออ๋อไม่ใช่
บอกบอกพ่อเนนหยุดแป๊บเดียว อ๋อพอดีเลย ได้ได้
ประยุทธ์เจตเจเจติยานุการประยุทธ์เจ
เริ่มจากเจติแล้วก็คุณแม่พูดว่ามี
เจตินะคะอยากจะเรียนเชิญ ศรัทธาสาธุชนนะคะหรือทุกท่านที่ผ่านมาจากจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ มาที่อำเภอแม่สายนะคะได้แวะ ขึ้นมากราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดพระธาตุดอยเวาค่ะซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะแล้วก็มี ในวัดเนี่ย ท่านพระครูเนี่ยท่านจัด พระวิหารหรือ ต่างๆไว้เนี่ยนะคะสวยงามมากเลยค่ะเชิญมามาแวะชมนะคะแล้วก็มาร่วม สร้าง พระวิหารของ พระเจ้าทองทิพย์นะคะแล้วก็หอระฆังครูบาบุญชุ่มร่วมมือร่วมมือกันค่ะค่ะ